สวัสดีค่ะ บีโมจิจาก Lollipop Crochet ค่ะ วันนี้หัวข้อเราจะหัวข้อวันนี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องการถักเพิ่มขนาดชิ้นงานโครเชต์กันค่ะ ก็จะเป็นการถักมากกว่า หนึ่งหลักลงไปในช่องเดียวกันนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ที่จะเจอในแพทเทิร์นกันนะคะ ก็จะเป็นอันแรกเลยนะคะ เป็นตัว V ก็คือการถักลาย X หรือควักธรรมดานะคะ สองครั้งลงในหลักเดียวกัน พอมีสามเส้นก็หมายถึงถักควักธรรมดาสามครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ห้าเส้นก็คือถักควักธรรมดาห้าครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาย T ใช่ไหมคะ สองครั้งลงในหลักเดียวกัน นี่ก็ F สองครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ หลักมันก็ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเราถักลายพื้นฐานแต่ละตัวได้แล้ว เราก็จะถัก การเพิ่มขนาดงานได้นะคะ มันก็คือการถักลายนั้นๆลงในช่องเดียวกันตามจำนวนที่แพทเทิร์นกำหนดนั่นเองนะคะ ก็ดูอันนี้ถัก x มาแล้ว เราจะลองดูถัก x สองครั้งลงในหลักเดียวกันหรือลาย V ดูนะคะ ก็จะลองทำหลักนี้ ก็เริ่มในการถัก x แรกก่อนเลย แล้วก็ x ตัวที่สองลงไปในช่องเดียวกัน หรือหลักเดียวกัน เราก็จะได้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ V แรกแล้ว เราลองถัก x ไปก่อนเนาะ เราจะลอง V ตรงนี้ ก็ x แรก x สอง เห็นไหมคะ ได้ละ V สองตัว มีตรงนี้กับตรงนี้เนาะ ก็ผลที่ได้คือ แถวปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีจำนวนหลักที่เยอะกว่าแถวก่อนหน้า เพราะว่าเรา ถักลงไปในช่องเดียวกันใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดเราถักลักษณะของการเพิ่มงานติดติดกันนะคะ มันก็จะได้งานที่เป็นระบายนะคะ ค่ะ มาดูการหลักการถักเพิ่มหลัก อีกลายนะคะ ก็คือลาย F สองครั้งลงในหลักเดียวกัน ตัวนี้นะ ลองดู อันนี้หลุด เริ่มนะคะ จะทำลงตรงช่องนี้ ก็ถักลาย F แรก แล้วก็ F ที่สอง แล้วก็ใส่ลงไปเลย ช่องเดียวกัน ต่อไปก็ลอง F ธรรมดาก่อนเนาะ ค่ะ เราจะลอง F สองครั้งลงในหลักเดียวกัน F แรกนะคะ F สอง ค่ะ ก็จะได้นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เพิ่มขนาดงาน